ต่อไปเป็นการแสดงการทำงานของการเปลี่ยนฉาก ในฉาก ID ของเรานะครับ แสดงโดยโปโกจัง
ปิดหน้าค่ะไม่ให้หน้าออกสื่อ
<laughs> โปโกะไม่ยอมออกสื่อ ก่อนอื่นนะครับ เปิดรูปออกมา รูปในที่นี้จะต้องถ่ายฉากสีขาวไว้แล้วนะครับ ให้สังเกตนะครับว่าลายผมมันยังเป็นขยุมขยุมอยู่
สมมุติว่าแต่งเสร็จแล้วนะคะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ผมอย่างเดียวเลยนะครับ
วิงค่ะ
เรากดวิง อันนี้กด Ctrl อะไรครับคุณโป๊ะ
Ctrl W ค่ะ
จ้ะ กด select นะครับ ให้มันวิงให้รอบๆนะครับ สังเกตนะครับว่ามันจะมีเส้นไข่ปลาอยู่รอบๆของศีรษะ นะครับ รอบๆเลย นะครับ เอาให้มันหมดเลยนะครับ ตรงนี้
ยกเว้นตรงหัวนะคะ select ออก
ตรงหัว select ออกนะครับ อย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม
Alternate D ค่ะ
กด Alternate D หนึ่งครั้งใส่สัก
2.5 ค่ะ
2.5 ครับผม
Ctrl Back ค่ะ
Control Back ครับ มันก็จะเป็นฉากสีขาวแล้วนะครับ
ไปที่ Layer เปลี่ยนค่ะ Ctrl D
ไปที่ Layer กด Ctrl J นะครับ ขึ้นมา แล้วก็กด
Select อีกหนึ่งครั้งค่ะ เฉพาะตัวผม Copy Layer ค่ะไปที่
ค่ะ
6 GV Ctrl M นะคะ
Ctrl M นะจ๊ะเดี๋ยว
แล้วก็จิ้มที่ตัวสุดท้าย
จิ้มที่ตัวสุดท้ายตัวนี้นะ เดี๋ยวก่อนนะ จิ้มที่ตัวสุดท้ายตัวนี้
แล้วก็จิ้มกับพื้น
จิ้มกับพื้นขาว
ขาวค่ะ ที่เป็นผม
ที่ใกล้ไรผมมากที่สุด ลอง
ไม่ขึ้นค่ะ อ๋อยังไม่ได้จิ้มค่ะ
ติ๊ก โอเค นะผมก็จะได้ลายเกิดขึ้น ทุกอย่างจะอยู่ครบหมดเห็นไหมครับ
เก็บงานด้านในอย่างเดียวค่ะ
ต่อไปเก็บงานด้านในก็คือตรงที่เรา copy มานี่เก็บมาให้เรียบร้อย
ปิดตาเปิดตาดูนะคะ
ปิดตาเปิดตาปิดตาเปิดตาซิ โอเค นี่นะครับ ลองดูนะ ทุกคน โอเค